ไม่น่าเลย หน้าตายังสละสลวยอยู่เลย ได้มาเสียไปแล้ว อันนี้มีลูกอีกหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มี ก็เพิ่งจะคลอดคนแรก
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมได้เดินทาง หรือว่าผมได้นอน พักแรมเมื่อคืนไปแล้ว วันนี้เนี่ยผมคงจะต้องกลับแล้ว ต้องกลับไปหาลูกว่างนะ หลังจากไม่ได้เจอหลายวันเนี่ย ก็คิดถึงลูกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างน้อยเนี่ยผมจะต้อง กลับไปเยี่ยมพวกเขาหน่อย อย่างนี้นะ ผมก็ไม่มีของฝากด้วย ถ้าว่า ไปติดอยู่ที่โน่นเนี่ยไม่ได้มีอะไรดี หรือว่าเป็นพิเศษอะไรเลยนะ มีแต่ความเดือดร้อนให้กับผม ผมได้กลับมาเนี่ยผมจะกลับไปหาลูกสาวเนี่ย ไม่รู้ว่า จะถึงตอนไหน เพราะว่า จากตรงนี้เนี่ย และ ที่ผมอยู่ที่ลูกสาวผมอยู่นะ ห่างกันไกลมาก เป็นโอ้โหเดินเนี่ย3 ถึง 4 ชั่วโมงไม่ก็5 ชั่วโมงได้เลย ฝนเนี่ยก็ยังคงตกต่อเนื่องนะ ผมก็ต้อง อาจจะมีพักด้วยก็จะเสียเวลาอีกเยอะ เอาละ เดี๋ยวผมจะไปหาแล้ว ก็อาจจะเจออะไรระหว่างทางหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไงเนี่ยฝากทุกคนที่เข้ามาเนี่ยฝากติดตามไลค์แชร์ให้กับผม กันด้วยนะ เอาละเราไปกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลานะเพราะฝนเนี่ยมันจะตกตอนไหนยังไม่รู้เลย ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ระหว่าง กลางของภูเขานะ ยุงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลย ผมเดินเนี่ยตามผมเนี่ยเป็นกองเลยนะ เพราะว่า ฝนก็ตกใหม่ๆด้วย ยิ่งฝนตกหลายวันเนี่ย ผมบอกเลยนะ ยุงเนี่ย เริ่มเลยนะ เผลอๆเนี่ย จับมันรวมกันเนี่ยได้ หลายกระสอบเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทางบ้านผมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ก็น่าจะปลอดภัยนะ เพราะไม่มีใครเนี่ยเข้าไปถึงอยู่แล้ว โอ้ยอยากกินข้าวกับอะไรสักอย่างหน่อยนะ เพราะว่าเดินมาหลายวันเนี่ย ได้กินผักเป็นจำนวนมากเลยผักในป่า และก็เนื้อพวกสัตว์เล็กนะครับ สัตว์ใหญ่เนี่ยหาได้ยาก แล้วก็นะ ผมไม่ค่อยจะอยากยุ่งอะไรกับพวกสัตว์ใหญ่เท่าไหร่นะก็กินเนี่ยพวกสัตว์เล็กอย่างเดียวนะครับแถวนี้เนี่ยแสงเข้ามาไม่ค่อยถึงเลย เป็นป่าที่ทึบจริงๆเลยนะ ผมจะลองลงไปด้านล่างนนสักหน่อย เอาละไปกันต่อ ยุงเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลย มาทีหนึ่งเนี่ยผมบ่นเครียดเลยนะ ข้างหน้าเหมือนว่าเราเนี่ยจะได้เจอกับน้ำอีกแล้ว ตรงนี้ก็มีนะ ข้างหน้านู่นก็มี เหมือนว่าผมจะได้ยินสองจุดตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นสองที่เลย น้ำท่วมหนักจริงๆเลย ปกติเนี่ยตรงนี้เนี่ยน้ำท่วมเนี่ยยากมากเลยนะ ถ้าไม่ได้หนักจริงๆเนี่ยของฝนเนี่ยแสงเข้ามาไม่ถึงสักเข้ามาถึงแค่น้อยเดียวนะ แสงเข้ามาถึงน้อยมากมองรอบๆเนี่ยอาจจะมืดนะครับ ผมเนี่ยต้องขออภัยด้วย ผมไม่สามารถให้แสงเนี่ยเข้ามาถึงได้น้ำเนี่ยไหลมาจากด้านบน ผมคิดว่าด้านบนเนี่ยน้ำคงจะท่วมเยอะกว่านี้อีก เป็นเสียงที่เบานะครับ แล้วก็ไม่ได้ รบกวนหูเรามาก แต่ฝั่งนู้นเนี่ย เดินไปจากตรงนี้เนี่ยเพียงไม่กี่ก้าวเนี่ย ท่วมหนักมาก และ เสียงดังนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราอ้อมไปดีกว่านะ เหมือนว่าข้างหน้านี้เนี่ย ฝนจะหนักเอาเรื่องเลย ถ้าเกิดว่าไปเดินเนี่ย คงลำบากน่าดู เราจะต้องหาอ้อม ทางที่สะดวกที่สุดนะครับ ปกติแล้วทางนั้นเนี่ยผมจะเดินได้สบายเลย แต่ครั้งนี้เนี่ย ผมจะต้อง ถอยก่อนนะเพราะว่า ฟังจากเสียงเนี่ยน้ำไม่ใช่น้อยๆเลย ฟ้าเนี่ยยังเคลิ้มไม่เปลี่ยนนะ ก้อนเมฆเนี่ยบดบัง แสงอาทิตย์ ถ้าเกิดว่า ฝนหยุดเมื่อไรเนี่ยหรือว่า ก้อนเมฆเนี่ยได้คลายตัวไปแล้ว ที่ทำให้แสงอาทิตย์เนี่ยสามารถ ส่องเข้ามาถึงนี้ได้เนี่ย แถวนี้เนี่ยจะ สวยเป็นพิเศษเลยนะครับ เรียกว่าสวยมากๆเลยก็ได้นะ อากาศค่อนข้างจะเย็น เนื่องจากว่า เป็นโดน ไอน้ำด้วยนะ หน้าเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเปียกๆเลย เวลาเดินไปนะ อึ่งเนี่ย เสียงดังมาก ฟังสิครับ ไม่รู้ว่ากล้องผมจะได้ยินหรือเปล่า แต่เสียงอึ่งเนี่ยดังมาก ผมคิดว่าอึ่งเนี่ยน่าจะลงแน่เลย ถ้าถึงเวลาช่วงมืดนะ เสียงเหมือน แมวเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อน เสียงนก แต่เป็นเสียงนกนะ เสียงนกที่ร้องเหมือนกับแมว ได้ยินกันใช่ไหมครับ ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมได้ยินเสียงแมวเลยนะ แต่มันเป็นเสียงนกชนิดหนึ่ง ซึ่งผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ มันอยู่ในป่าเนี่ย หาได้ยากมาก มันจะร้องเสียงเหมือนกับแมวนะครับ เหมือนว่า มันจะเสียงหายไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างหน้านี่ แต่ต้องระวังหน่อยนะ มันค่อนข้างจะรกมากเลย มาแล้ว มันบินมาตรงนี้ มันบินมาตรงนี้นะ เสียงเหมือนกับแมวเป๊ะเลย เอาละเดี๋ยวผมเดินไปไกลๆมันนะครับ ผมเจอคนข้างหน้านี้ ผมได้หันไม่เจอนะ
ตายเลยเพราะอะไรตอนนี้ ตายตอนนี้เลย ตายตอนนี้วะ
ผมเจอใครไม่รู้นะ
เรามาตายตอนนี้เลย ไม่จ้าจ้า
เหมือนว่าแกเนี่ยจะร้องไห้ด้วย ผมขอถามเรื่องราวทั้งหมดก่อน
ชาติหน้าค่อยเกิดมาคู่กันใหม่นะ
ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหรอครับ
เมียค่ะ มันตั้งท้อง แต่ว่ามันคลอดออกมาไม่ได้ ก็เลยแท้งตาย
อ๋อ เมียเนี่ยตั้งท้องแล้วแท้งใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
คืออันนี้ทำคลอดกันเองเลยเหรอ อันนี้ คลอดกันเองเลยเหรอครับ
ใช่แล้ว
แล้วได้สิ้นลมหายใจไปนานหรือยังครับ
เพิ่งเมื่อในไม่นานนี้ ตอนที่เจ้ามายังไม่ถึง
ผมเสียใจด้วยนะ ผมขอเข้าไปดูด้วยได้ไหม
ได้สิ
ไม่น่าเลย หน้าตายังสละสลวยอยู่เลย ได้มาเสียไปแล้ว อันนี้มีลูกอีกหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มี ก็เพิ่งจะคลอดคนแรกแต่มันดันตายก่อน
เสียใจด้วยนะครับ เราเนี่ยคงจะทำอะไรไม่ได้แล้ว ผมก็ไม่มี ความรู้เรื่องการทำคลอดผู้หญิง และผมก็มาช้าด้วย ถึงแม้ว่าผมจะมาทันเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะช่วยอะไรได้ไหม
นี่ไม่ใช่ความผิดของใครหรอก เป็นความผิดของพวกเราเอง ที่ช่วยอะไรไม่ได้
แล้วกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
นี่8 เดือนครึ่ง
8 เดือนครึ่งเลยเหรอ
ใช่
จะ9 เดือนแล้วใช่ไหมครับ
อีกไม่กี่วันก็9 เดือนก็จะถึงเวลาคลอดแต่มันดันมาตายก่อน
เรียกว่าคลอดก่อนกำหนดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้นะ ไม่ได้มีหมออะไรในป่าด้วย ชีวิตก็แบบนี้แหละ
นี่ก็เพิ่งจะไป หาของ มากำลังจะเดินทางกลับบ้านแต่มันเนี่ยนั้นปวดท้องก่อน บ้านข้าก็อยู่ตรงนู้นไม่ไกลเดินไปยังไม่ถึงมันดันเสียก่อน
แถมไม่มีเครื่องมือในการทำคลอดด้วย แล้วจะทำยังไงต่อกับ ร่างนี้ของ เขาล่ะครับ
คงต้องเอาผ้าห่อศพ แล้วแบกกลับไปที่บ้านแหละ
นี่จะฝังเลยเหรอครับ
ไม่น่าได้ฝังนะครับคงต้องเผา
อ๋อ
เดี๋ยวถึงเวลาแล้ว
เอ๊ะจะห่อไปเลยเหรอ
ยังต้องปิดไว้ก่อน เดี๋ยวต้องทำพิธีอีก
อ๋อเหมือนกับเรียกวิญญาณใช่ไหมครับ
ใช่
เรียกว่าอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ต้องเรียกวิญญาณกลับมาอะไรแบบนี้ เออ ไม่น่ามาเสียก่อนเลย ทั้งสองคนเนี่ยอายุกันเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เพิ่งจะ30
30เนี่ยอายุใครเหรอครับ
อายุข้านี่แหละ
แล้วเมียผม
อายุยังไม่ถึง30เลย เพิ่งจะ28เอง
อ๋อ ไม่น่าเลย รู้สึกว่าตรงก้อนหินเนี่ยจะมีเลือด ติดอยู่ด้วยนิดหน่อยนะครับ แล้วจะทำพิธียังไงเหรอครับ มีหมอวิชาหรือว่า หมอเรียกวิญญาณกลับมาแล้วเหรอ
คงต้องให้พระท่านช่วย
อ๋อพระธุดงค์ใช่ไหมครับ
ใช่ต้องไป เรียกพระมาอีก
อันนี้จะทิ้งร่างไว้ตรงนี้แล้วเดินทางไปเลยใช่ไหมครับหรือว่า จะยกไปด้วยเลย
คงต้องทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนให้พระมาสวด ให้มาอัญเชิญร่างดวงวิญญาณกลับแล้วเขา
อ๋อ ต้องอัญเชิญในที่นี้นะทุกคนนะครับ เราจะต้องดึง ร่างหรือว่าวิญญาณเนี่ยในที่ที่เสียชีวิตนั้นเราจะไปย้ายที่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ก็น่าเสียดายนะครับ ที่เขาเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้ ผมเองก็ไม่คิดว่าผมจะได้มาเจอนะครับ เรียกอีกอย่างว่าตายทั้งกลมก็ได้นะ เป็น ตายพร้อมกับลูกเลยนะ ลูกในท้องเนี่ยก็คงจะไม่รอดแล้ว อันนี้รู้เหรอครับว่าพระท่านเนี่ยอยู่แถวไหน
รู้ แต่ต้องเดินทางไปอีก ไกล
ขอให้เจอด้วยนะครับ ถ้าผมเจอเนี่ย ผมจะบอกท่านมาให้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางไปโดยทางนี้นะ ถ้าเกิดว่าเจอพระท่านเนี่ย จะนิมนต์ท่านเนี่ยให้มาดูทางนี้หน่อยนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ